คลิปสุดท้ายนะคะ เจอกันคลิปนี้ย้ำว่าคลิปสุดท้ายเป็นเลขสายด่วนที่ด่วนมากๆนะคะ โอเคเนาะอ่ะเลขตาราง ห้าศูนย์เจ็ดแปดสี่หนึ่ง ฝากพิจารณาด้วยนะคะ ส่วนแนวทางเด็กตากนะคะ งวดอ่าหนึ่งกันยายนนะคะแอดมินนำเสนอเป็น วี ไอ พี ปลดหนี้ให้เนาะ ซึ่งก็มาที่ล่าง สามหนึ่ง นะคะทุกคนเข้าล่าง สามหนึ่ง แล้วก็ วี ไอ พี ปลดหนี้นะคะของเด็กตากงวดวันที่ สิบหก กันยายน แอดมินนำเสนอเป็นชุดสรุปชุด วี ไอ พี เลยเนาะไม่ได้นำเสนอชุดเต็มนะเนื่องจากว่าชุดเต็มตัวเลขมันเยอะมากเลยทุกคน ดู ไอ พี อ่าดูชุด วี ไอ พี ไปเลยเนาะก็จะมี สี่แปด ห้าหก เจ็ดแปด เจ็ดสี่ สี่สี่ ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งหก นะคะ สี่แปด ห้าแปด อ่ะขออภัยค่ะ สี่แปด ห้าหก เจ็ดแปด เจ็ดสี่ สี่สี่ ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งหก มี เก้า คู่สำหรับ วี ไอ พี เด็กตากนะคะ ใครจะรอแนวทางนี้ก็รอคลิปสุดท้ายวันประกาศผลรัฐบาลไทยเลยเนาะ
ขออนุญาตรีรันใบเขียวปกเขียวข้ามงวดให้ก่อนเนาะแอดมินลืมนำเสนอข้อมูลนี้นะทุกคนต้องขออภัยมากๆเลยนะพอดีว่าได้ข้อมูลมาหลายวันแล้วก็ว่าอยู่ว่าลืมอะไรลืมอะไรลืมนำเสนอปกเขียวข้ามงวด อาจจะมี สิบหก กันยายนแล้วก็ หนึ่ง ตุลาคมนะรู้สึกว่า สิบหก กันยาน่าจะเป็น สามหนึ่งนะคะที่มาล่างส่วนข้ามงวด หนึ่ง ตุลาคม หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด สาม หก นะคะ มี หนึ่ง มี สี่ มี ห้า มี เจ็ด มี สาม แล้วก็ หก ทุกคนไปจับคู่กันเอาเองนะ ถ้าแอดมินจับแอดมินจะจับ สามหก นะ เพราะว่างวดนี้ชอบเลข สามหก ค่ะ
อีกหนึ่งแนวทางที่สมาชิกรอคอยก็คือโปเตโต้นะคะ งวดที่แล้วนี่ก็รู้สึกว่ามาล่างที่ สามหนึ่ง แอดมินไม่ได้โชว์งวดก่อนให้นะ แต่ว่าจำข้อมูลได้ก็ดูของงวดวันที่ สิบหก กันยาละกันนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คืองวดปัจจุบัน สิบหก กันยายนนะ โปเตโต้นะปล่อยมาประมาณช่วง สิบเอ็ด โมงนะคะทุกคน ใครจะรอโปเตโต้ก็คือวันประกาศผลเลยนะคะ อางวดนี้โปเตโต้ให้วิ่ง สาม วิ่ง ห้า ค่ะ จับคู่ สอง ตัวชุดเต็มที่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สองสี่ สี่ห้า เจ็ดสอง แปดห้า แล้วก็ เก้าหก นะคะ มี ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สองสี่ สี่ห้า เจ็ดสอง แปดห้า แล้วก็ เก้าหก ไม้เดียวโปเตโต้ให้ สามเก้าเก้าสาม ทุกคนอย่าลืมกลับหัว สามเก้า เป็น สามหกหกสาม ด้วยเนาะตามนี้เลยนะคะ
ต่อด้วยอาจารย์ไพศาลค่ะ สองภาพนี้เป็นแนวทางไทยอาจารย์ไพศาลของงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ภาพแรกเลขฝันเม็ดเดียว หนึ่งหก สามตัว หน หนึ่งศูนย์หก ส่วนชุดเต็มอาจารย์ไพศาลให้เด่น หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด รอง ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เม็ดเดียว หนึ่งศูนย์ นะคะ นี่คือไทยอาจารย์ไพศาลค่ะแม่นรินทร์
ด้วยแม่
แม่นรินทร์แอดมินจะนำเสนอเป็นใบคำนวณชุดเต็มแล้วก็เลขสายด่วนนะคะแม่นรินทร์งวดวันที่
ชุดเต็มแม่
สิบหก กันยายนให้ตัวเด่น สาม เด่น หก จับคู่ให้ที่ หกหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด หกสอง สามห้า สามเก้า แล้วก็ สามศูนย์ ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม สี่ศูนย์หก อย่าลืมไปตัดเล่นนะคะ ความฝันนะคะ ขวามือเป็นเลขสายด่วนนะทุกคน ความฝันแม่นรินทร์ให้ สอง สาม สี่ อย่าลืมตัดเล่นเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เม็ดเดียวแขนแขนสายด่วน เก้าหนึ่ง สามตัว ห้าสามสอง ห้าสามเก้า แล้วก็ ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ สองภาพนี้ใบคำนวณชุดเต็มแล้วก็เลขสายด่วนนะคะ เครดิต อ่า เครดิตของแม่นรินทร์บารมีมหาเฮงนะคะ
แล้วก็แนวทางของ
อ่า แอดซันนี่นะคะ แอดซันนี่ขออนุญาตนำเสนองวดปัจจุบันเลยเนาะ งวดเก่าแอดมินหาข้อมูลภาพเก่าไม่เจอค่ะ ไม่รู้ว่าไปเซฟไว้ตรงไหนอะ รัฐบาลไทยแอดซันนี่ ตัวเด่น สอง เด่น สี่ นะคะ จับคู่ สอง สอง สี่ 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 สอง สองตัวชุดเต็มเพิ่มเติมที่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ สามตัว ศูนย์สองเจ็ด สองสี่ศูนย์ ศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็ เก้าสี่ศูนย์ เนาะทุกคน อันนี้แอดซันนี่นะคะ
ส่วนแนวทางไทย
ของแอดแบงค์ แอดแบงค์มี สาม ภาพนะทุกคน สิบหก กันยายน รู้สึกว่าเหมือนเขาจะให้แนวทางออมสินมาด้วยนะ ออมสินแล้วก็ไทยใบเดียวกันนะคะ อ่า จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามตัว หนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์เจ็ด ส่วนเม็ดเดียว สามตัว สี่ห้าศูนย์ นะคะ สี่ห้าสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ทูบจุดได้ แปดเจ็ดสอง นะคะ สามภาพนี้นะ นำเสนอทีเดียวเลยเนาะ แอดแบงค์จ้าแอดสมานนะคะ
ส่วน
รอบ หนึ่ง กันยายน ผลไทย สามห้าหก ล่าง สามหนึ่ง น่าจะมาแค่ตัวเด่นนะทุกคนก็คือ หก เนาะ จับคู่ไม่เข้านะคะ ส่วน สิบหก กันยายน แอดสมานให้เด่น สอง แล้วก็ เจ็ด จับคู่นะคะ มี สองสอง สองสี่ สองเก้า สองศูนย์ สองห้า สองหก ส่วนเด่น เจ็ด ก็จะมี เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดสอง สามตัว เก้าสองสี่ เก้าสองศูนย์ ห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ สองเจ็ดห้า นะคะ นี่คือไทยของแอดสมานค่ะไทยนะคะของไพโรจน์ไพศาล
ต่อด้วยไทย
งวดที่แล้วน่าจะมาแค่ตัวเด่นก็คือ หนึ่ง เนาะทุกคน โอ๊ย เฉียดฉิวนะคะ ล่างออก สามหนึ่ง เสียดายจังเลยทุกคน แล้วก็ สิบหก กันยายนนะคะ ไพโรจน์ไพศาล ตัววิ่งคือ ห้า นะคะ ตัวจับก็จะมี ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม สามตัว ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ สองห้าสาม นะคะ ไทยไพโรจน์ไพศาลค่ะ
มาดูเลขวิ่งแบบพี่ตูนกันต่อนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือสายสองของงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน งวดเก่าแล้วก็งวดใหม่ สิบหก กันยายน งวดหนึ่งกันยายนให้สายสองคือสาม สามไปหลักร้อยนะคะ ออกสามห้าหก สามมาล่างนะคะ ล่างออกสามหนึ่ง ส่วนสายสองวิ่งแบบพี่ตูนนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนเขาให้ห้านะคะ โอเคเนาะ สายวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ ถ้าชอบเลขติดห้าพิจารณาดูได้ ส่วนสายหนึ่งปล่อยประมาณบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสาม ถ้าแม่ศรีนวลได้ข้อมูลมาจะโพสต์เป็นรูปภาพให้สามารถกดเข้ามาดูในช่อง YouTube แม่ศรีนวล Channel ได้เลยนะคะ จะลงเป็นรูปภาพให้นะคะ โอเคนะคะทุกคนอะถ้ารับทราบพิมพ์รับทราบให้หน่อยเนาะอะสายสองให้ห้าสายหนึ่งรอบ่ายสองครึ่งค่ะ
แล้วก็ใบแนวทางนี้นะทุกคนอ่าเป็นตัวเลขของพระหัตถ์นะหรือว่าแม่กทมเนาะอ่าจะมี สิบหก กันยายน สาม ตัวนะคะ เมื่อเช้าลงคลิปไปแล้วแอดมินไม่อ่านซ้ำเนาะแล้วก็ชุดจับคู่ใบขวามือแอดมินเพิ่งได้ข้อมูลมานะ ก็จะมี หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด ก็ระวัง หกแปด หกเก้า นะคะทุกคน จะมี สาม ตัวใบซ้ายมือแล้วก็จับคู่ สอง ตัวชุดเต็มนะคะเผื่อมีคนอยากตามเนาะแอดมินก็หาข้อมูลมาได้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้นะคะ
ตามต่อด้วยข้อมูลนะคะหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะ ใบเหลืองๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะ ล่างออกสามหนึ่งนะคะ อาจารย์เอกสิทธิ์ก็ให้ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ก็มานะคะ ส่วนหลักสิบล่างใบสีชมพูงวดวันที่สิบหกกันยายนอาจจะมีหลักสิบล่างตามสูตรอาจารย์เอกสิทธิ์ ห้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สายวิเคราะห์ตัวเลขพิจารณาดูเหมือนเดิมเนาะ
แล้วก็สองภาพนี้ไม่มีงวดเก่าเทียบให้ต้องขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าแอดมินก็ได้ข้อมูลมาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็รีบทำคลิปนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันด่วนสั่งล็อกวงในงวดนี้ให้วิ่งสอง จับคู่ หกแปด เก้าศูนย์ เจ็ดสาม หนึ่งสี่ เน้น สองหนึ่ง สองเก้า สามตัว ห้าแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสามศูนย์ ส่วนรัฐบาลไทย สิบหก กันยายนนะคะ เป็นเลขโค้งด่วน สามตัวให้ เจ็ดห้าสี่ แข่นแข่น ห้าสี่ สอง สำนักด่วนสั่งล็อกวงในแล้วก็โค้งด่วนนะคะทุกคน โอเคเนาะ อันนี้มีคนถามหานะคะ แอดมินก็เลยลงคลิปให้
มาเร็วนะคะ ที่แอดมินนำเสนอเป็นประจำเลยนะคะ ภาพสีแนวทาง สีภาพพื้นหลังตัวหนังสือตัวอักษรประมาณนี้เลยนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนจับคู่ที่ เจ็ดหกแปดสี่ แล้วก็ หนึ่งหก ไม่เข้านะคะ ผลไทยออก ห้าหก ล่าง สามหนึ่ง แอดมินขออนุญาตตามต่อให้ละกันเนาะสำหรับแนวทางเลขมาเร็วนะคะ สิบหก กันยายน หกแปด สามตัวมาเร็วนะคะ งวดนี้ให้ หกแปดสอง ค่ะ สามตัว หกแปดสอง จับคู่ที่ หกแ
ด สามหก แล้วก็สองเก้านะคะ หกแปด สามหก แล้วก็สองเก้า อย่าลืม สามตัว หกแปดสอง ไปตัดเล่นนะสมาชิก โอเคไหมเอ่ย อ่ะ เลขมาเร็วนะคะ แนวทางนี้ต้องรอวันประกาศผลรัฐบาลไทยนะถึงจะได้รับชม เพราะว่าเจ้าของแนวทางส่งให้แอดมินช่วง วันประกาศผลเลยนะคะ
มาต่อด้วยแนวทางนะคะของอาจารย์ต้นน้ำค่ะ
งวดที่แล้ว หนึ่ง กันยายน สัญจรเมืองตราด โอ้โห ทุกคน ตัวเด่น ห้า มานะคะ บนออก ห้าหก เสียดายเนาะ ห้าเก้า ถ้าใครชอบ ห้าเก้า ไปกลับหัว เก้า เป็น หก นะคะ น่าจะมีโอกาสได้บนอยู่เนาะ สำหรับแนวทางนะคะ ไทยอาจารย์ต้นน้ำ สิบหก กันยายน งวดนี้อาจารย์ให้เด่น สี่ นะคะ จับคู่ที่ ห้าสี่ หกสี่ สี่แปด สี่เก้า เจ็ดสี่ ค่ะ ห้าสี่ หกสี่ สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ เจ็ดสี่ สามตัว สาม เจ็ด สี่ อย่าลืม สามตัวของอาจารย์ไปตัดเล่นนะ ถ้าตัดก็น่าจะเป็น สามเจ็ด สามสี่ แล้วก็ เจ็ดสี่ นะคะ รัฐบาลไทยอาจารย์ต้นน้ำค่ะ
แล้วก็แนวทางฝันเป็นจริง ฝันเป็นจริงแอดมินได้ข้อมูลภาพลักษณะแนวทางเป็นแบบนี้นะทุกคน โอเคน้องงวดสัญจรที่แล้วไม่เข้านะคะ ส่วน สิบหก กันยายน สามตัว แปดสี่หก จับคู่ แปดหก สี่แปด แล้วก็ หกสี่ ค่ะ แปดหก สี่แปด แล้วก็ หกสี่ค่ะ
อีกหนึ่งข้อมูลที่แอดมินเพิ่งได้มานะคะทุกคนก็คือ สายด่วนม้าแดงนะคะ งวดที่แล้วตัวเด่น สาม มา สามหนึ่ง มาล่างนะ วันนี้แอดมินก็เลยไปตามหามานำเสนอให้อีกนะคะ มีสองม้านะที่แอดมินนำเสนอคือม้าเร็วแล้วก็ม้าแดงโอเคเนาะ วันนี้ให้เด่น ห้า แล้วก็ หก จับคู่ที่ หนึ่งห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ เก้าห้า นะคะ มีสามคู่นะทุกคน งวดวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด อี สิบหก เก้าหกแปด เป็นวันที่นะคะ ไม่ใช่ตัวเลขนะ โอเคเนาะ ไม่ใช่อ่า ไม่ใช่แนวทางตัวเลขนะคะ เป็นวันที่เนาะ อ่ะ หนึ่งห้าศูนย์ห้า แล้วก็ เก้าห้า เด่นห้า แล้วก็ หก สายด่วนม้าแดงค่ะ ขอบพระคุณไปยังเจ้าของแนวทางจ้า
แล้วก็แนวทางรวยล้นฟ้านะคะ
รวยล้นฟ้างวดที่แล้ว อ่ะ ไม่เข้าเนาะ อ่ะ เข้านะทุกคน หกห้า ขออภัยนะคะ เขาจับคู่ สองตัวชุดเต็ม หกห้า นะ บนออก ห้าหก อ่ะ มาบนเนาะ ส่วน สิบหก กันยายน รวยล้นฟ้า ขอให้ทุกคนโชคดีปลดหนี้นะคะ จะมี สาม ตัวชุดเต็ม หกหนึ่งเก้า เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งหกสี่ แล้วก็ สี่เก้าหก ส่วน สอง ตัวชุดเต็มนะคะ ก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง หกสี่ เก้าสี่ แล้วก็ เก้าหก นะคะ รวยล้นฟ้างวดสัญจรเมืองตราดงวดที่แล้วมาบนอรุณต่อจ้า
มาดูไทยบักสีดาต่อนะคะ
บักสีดางวด หนึ่ง กันยายน จับคู่เหนือใต้ไม่เข้านะทุกคนโอเคเนาะ จับคู่ทั้งเหนือแล้วก็ใต้ไม่เข้านะคะส่วน สิบหก กันยายนแนวทางนี้บักสีดาถ้าเป็นในตำราทุกคนจากคนในรูปฝรั่ง ที่ใช้เป็นภาพหลังนะแต่ถ้าเป็นรัฐบาลไทยเขาจะใช้รูปนี้เป็นภาพพื้นหลังนะคะโอเคเนาะ อันเหนือจับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามเก้า สามตัวหลักร้อยให้ สอง สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งเก้า แล้วก็ สองสามศูนย์ นะคะ ล่างเขาเน้นที่ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ สองแปด ไทยบักสีดางวดเก่างวดใหม่ไอ้มินฝากพิจารณาเนาะเผื่อมีตัวเลขที่ตรงใจอะดูคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยทุกคนอย่าเพิ่งเมาตัวเลขนะแต่ว่าแอดมินเมาตัวเลขไปก่อนแล้วนะคะ
อะดูแนวทางต่อนะคะแนวทางนี้ทุกคนเป็นแนวทางภายใน สำนักเดียวกันกับตำลาวโอเคนะคะอันนี้เป็นงวดแรกที่แอดมินได้ข้อมูลมายังไงฝากสมาชิกพิจารณาด้วยก็จะได้มาสองภาพอะดูเขียวๆก่อนเนาะ ดูภาพสีเขียวนะคะเลขล่างเน้น ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง พิเศษสามตัว หกสองศูนย์ หกสามศูนย์ หกสี่ศูนย์ หกห้าศูนย์ หลักร้อยเน้นที่หก ส่วนใบขาวขาวเป็นชุดเต็มของภายใน ก็จะมีที่ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็ หกหนึ่ง อ่าเป็นครั้งแรกที่แอดมินนำเสนอไทยภายในนะคะปกติจะนำเสนอเป็นตำราวเนาะยังไงแม่ศรีนวลฝากพิจารณาด้วยนะคะทั้งสองภาพเลยภาพสีเขียวแล้วก็ภาพสีขาวทุกคนแคปหน้าจอเอานะคะแนวทางนี้มีสมาชิกส่งมาให้แอดมินนำเสนอลงช่องงวดที่แล้วหนูไม่เห็นข้อมูลนะคะพี่ๆพิจารณาดูเอาเองเนาะ
ส่วนใบ
โอเคนะคะขออนุญาตนำเสนอสิบหกกันยาเลยละกัน อาจจะมีสามตัว สองเก้าสี่ หกแปดเจ็ด เก้าห้าสอง ห้าสามแปด ห้าเก้าแปด สามเก้าสอง เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดสอง แล้วก็ แปดเก้าสาม นะคะ โอเคนะทุกคนงวดที่แล้วหนึ่งกันยายนเห็นสมาชิกแจ้งว่าเห็นข้อมูลอยู่ซึ่งก็มาสามตัวตืดๆ หกห้าสาม ผลไทยออก สามห้าหก นะคะ วันนี้ฝากพี่ๆพิจารณาเหมือนเดิมเนาะ
ส่วนสองภาพแนวทางนี้แอดมินขออนุญาตนำเสนอคู่กันเลยนะคะเนื่องจากว่าหาใบเก่าไม่เจอนะคะจะมีพี่ควายแล้วก็คุณหญิงงามใจเนาะ พี่ควายสามตัวหกเก้าสี่จับคู่เก้าสี่ เก้าหก สี่หกเม็ดเดียวเน้นที่เก้าศูนย์วิ่งรูดคือเก้า สามตัวสองเก้าห้าแล้วก็ศูนย์เก้าสองส่วนคุณหญิงงามใจสิบหกกันยายนให้วิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดเก้า ห้าเก้า เก้าสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด สามตัวเก้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดสองเก้า แล้วก็สี่สองเจ็ดเม็ดเดียวนะคะเน้นเจ็ดเก้า สามตัวให้ห้าเจ็ดเก้าค่ะนี่คือแนวทางของพี่ควายคนโก้แล้วก็คุณหญิงงามใจทุกคนแคปหน้าจองวดปัจจุบันไปเลยนะคะ
ทุกคนถ้าชมคลิปนี้ไม่มีแนวทางที่ตัวเองตามหาอยู่คอมเมนต์แจ้งแม่ศรีนวลได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินจะ
อ่าไล่ตอบคอมเมนต์แล้วก็หาแนวทางมานำเสนอในคลิปถัดไปให้เนาะ สองภาพนี้ที่ทุกคนเห็นกระต่ายนะคะ งวดที่แล้วทุกคนเด่น ห้าหก มาครบเลย จับคู่เด่น หกห้า นะคะซึ่งบนออก ห้าหก ก็สอบผ่านนะสำหรับไทยของกระต่ายนำโชคนำลาภค่ะ สิบหก กันยายนกระต่ายให้เด่นบนล่าง เก้า และก็ สี่ จับคู่เด่นคือ เก้า สี่ จับคู่ สอง ตัวชุดเต็มมี เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด นะคะ สามตัวกระต่ายให้ สี่ เก้า สี่ เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ อ่ะ กระต่ายเพิ่มเบิ้ลมาให้ด้วยเผื่อใครชอบเบิ้ลเนาะ เบิ้ลที่ เก้า เก้า เบิ้ลที่ สี่ สี่ แล้วก็เบิ้ลที่ สอง สอง ส่วนล่างเน้นให้ที่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง แล้วก็ ห้า สอง นะคะ โอเคนะทุกคนงวดก่อนเข้าบน ห้าหก ลุ้นต่อ สิบหก กันยายน ภาพเสียงเป็นยังไงแจ้งแอดมินด้วยเนาะ ถ้าภาพเล็กไปนะ อยากให้แอดมินซูมให้แจ้งได้เลยนะคะ ฝากพิจารณาไทยกระต่ายด้วยจ้า
ต่อด้วยไทยนะคะของหนุ่มตาคลี งวดสัญจรตราดหนึ่งกันยายนนะทุกคน อืม อ่า สามตัวนี้ที่ให้มา สองห้าเก้า ถ้าใครไปกลับหัวนะคะ ห้าเก้า ห้าหก ก็น่าจะมีโอกาสได้อยู่เนาะ ส่วนวิ่งบนให้ ห้า ก็เข้านะคะ อ่า โอเคนะทุกคนมาดูภาพขวามือนะคะ สิบหก กันยายน หนุ่มตาคลีให้วิ่งบน ห้า ค่ะ ฟันธงสามตัว สอง ห้า แปด แอดมินอ่านแค่รอบเดียวนะ สองห้าแปด นะคะ สองแปดห้า ห้าสองแปด ทุกคนอ่ะทั้งไปแล้วก็กลับนั่นแหละเนาะ ก็อย่าลืมไปตัดเล่นถ้าชอบตัวฟันธงของเขา สองห้าแปด ถ้าตัดเล่นก็น่าจะเป็นที่ สองห้าสองแปด แล้วก็ ห้าแปด นะคะ อีห้าแปด นี่ก็เป็นผลลาวของวันศุกร์ตะกี้เลยนะ เผื่อใครอยากตามเนาะ ผลลาวนะคะ มาไทย ฝากพิจารณาด้วยละกันจ้า ส่วนชุดเบิ้ลนะคะ หนุ่มตาคลีก็มี ห้าสองห้า ห้าสามห้า ห้าเจ็ดห้า แล้วก็ ห้าแปดห้า ค่ะ รองก็จะมี ห้าสามแปด หกสองห้า แล้วก็ เจ็ดห้าหนึ่ง นะคะ พี่ๆเนาะ อ่ะหนุ่มตาคลีนะคะ งวดเก่างวดใหม่ ถ้าชอบก็พิจารณาดูค่ะ
ต่อด้วยตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัววิ่งของหม่ำเนาะ เลขหม่ำซองหม่ำ งวดหนึ่งกันยายนให้เด่นสองเด่นสามนะคะ สามมาล่างนะ ล่างออกสามหนึ่ง ส่วน สิบหก กันยายนให้เด่นสี่แล้วก็ห้านะคะ สายวิเคราะห์ตัวเลขพิจารณาดูเนาะ อันนี้เครดิตจากอภิโชคออนไลน์นะคะ ต้องขอบพระคุณไปยังเจ้าของแนวทางมากๆ แอดมินเกือบลืมเลย อันนี้ก็เครดิตจากอภิโชคเหมือนกันนะคะ เซียนท่าทราย ว่าหนึ่งสัญจร โอ้หนึ่งสัญจร หนึ่งกันยายนสัญจรเมืองตราดนี้ไม่เข้าเนาะให้เด่นสี่รองเก้าผลไทยห้าหกล่างสามหนึ่งนะคะ ส่วนงวดนี้ให้เด่นแปดรองหก เลขมามาให้สี่แล้วก็ห้าอ่ะเซียนท่าซ้ายแปดแล้วก็หกชอบสำนักไหนพิจารณาสำนักนั้นนะจ๊ะส่วนแนวทางตัวเลขของฟางฟางข้าวฟาง งวดหนึ่งกันยายนอ่ะตัวเด่นให้หกนะคะก็เข้า จับคู่ไม่เข้านะคะสมาชิกนะโอ้แอบเสียดายเหมือนกันนะอ่ะแม่ศรีนวลตามต่อให้สิบหกกันยานะคะฟางฟางให้เด่นไทยคือหนึ่งนะคะงวดสิบหกนะให้เด่นหนึ่ง จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดเน้นแข็งแข็งหนึ่งเก้า สามตัวศูนย์เก้าหนึ่ง พิจารณาดูค่ะถ้าแอดมินอ่านเร็วไปแจ้งได้นะคะ
ต่อด้วย
อาจารย์เต๋ารู้สึกว่าแอดมินไม่ได้นำเสนออาจารย์เต๋าหลายงวดแล้วนะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะใครมีข้อมูลเก่าหนึ่งกันยายนแจ้งแม่ศรีนวลทีว่าอาจารย์เต๋าสอบผ่านไหมหาข้อมูลเก่าไม่เจอต้องขออภัยสมาชิกเนาะ ขออนุญาตนำเสนออาจารย์เต๋านะคะบนล่าง แนวทางปัจจุบันเลยนะคะก็คือสิบหกกันยายน บนอาจารย์ให้เด่นห้าจับคู่ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า สามตัว ห้าห้าสอง ห้าห้าสี่ หกห้าสี่ หกสองห้า ห้าห้าเก้าแล้วก็สองสี่เก้านะคะกันล็อกที่สองศูนย์ ล่างให้เด่นหกค่ะมีหกศูนย์ หกสอง หกแปดกันล็อกสี่แปด บนล่างชุดจับคู่สามตัวชุดกันล็อกแยกให้ชัดเจนนะฝากพี่ๆพิจารณาด้วยนะคะ
ส่วนแนวทางนะคะสิบหน่วยบนของแอดเพน สิบหน่วยบนหลุดนะจ๊ะงวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะให้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะสมาชิกไม่เข้าเนาะ ส่วนงวดนี้ขออนุญาตเจ้าของแนวทางแบ่งปันลงช่อง YouTube แม่ศรีนวล Channel นะคะให้หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเลขเรียงกันเลยสายวิเคราะห์ตัวเลขไปพิจารณาดูเด้อ
มาดูไทยเจเอียงหน่อยนะคะแอดมินนำเสนองวดปัจจุบันเลยเนาะของงวดวันที่สิบหกกันยายน บนกันล่างล่างกันบนเจเอียงนะคะบนกันล่างเด่นเจ็ด จับคู่เจ็ดสาม เจ็ดแปดเด่นสองจับคู่สองสาม สองแปด เจเอียงมีตัวกันให้ด้วยนะคะคือสามสี่แล้วก็เก้าแปด ส่วนอีกภาพล่างกันบนก็จะมีหนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหก ห้าหกนี่ก็ออกไปแล้วเนาะว่าสัญจรตราด แล้วก็มีเก้าศูนย์ หกศูนย์นะคะเลขมามืดของเจเอียงสามศูนย์นะคะ อ่ะบนกันล่างล่างกันบนเนาะแอดมินสรุปให้เลยนะทุกคนดูว่าปัจจุบันไปเลยเนาะ
ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของนาคิโนทุกคนที่ตามแอดมินอยู่น่าจะคุ้นๆอยู่เนาะ
งวดหนึ่งกันยายนผลไทยสาม ห้า หกล่างสาม หนึ่งไม่เข้านะจ๊ะ สิบหกกันยายนนาคิโนแม่ศรีนวลก็ไปตามมาให้นะ เขาขึ้นหัวข้อว่าลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุข จะมีสามตัวหลักร้อยวางที่หก หก สี่ หนึ่ง หก เก้า สี่ ส่วนชุดสองตัวบนล่าง สี่ หนึ่ง สี่ หก หก หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะคะ หกคู่นาคิโนรัฐบาลไทยงวดเก่างวดใหม่ตามนี้ ส่วนแนวทางของรัชนกมีโชคค่ะ งวดหนึ่งกันยายนนะ รู้สึกว่าเขาเน้นมาที่บนนะ สาม หนึ่ง แต่ว่ามันลงล่าง ทุกคนถ้าใครจะตามอย่าลืมบนล่าง ล่างกันบนบนกันล่างด้วย โอเคนะ ทุกคนโอเคเนาะ โอเคนะคะ งวดที่แล้วให้บนลงล่างล่างออก สาม หนึ่ง ส่วนงวดนี้เป็นชุดสรุปบนของรัชนกมีโชคให้วิ่งบนห้า สามตัว ห้า เก้า สอง แล้วก็ หก ห้า สอง นะคะ อันนี้ชุดสามตัว แล้วก็มีจับคู่ก็จะมีสองคู่ก็คือ ห้า สอง กับ เก้า สอง อันนี้รัชนกเขาสรุปบน แต่ถ้าพี่ๆอยากให้ลงล่างก็พิจารณาดู พูดแต่บนแอดมินลืมเลยว่าเขามีล่างด้วย อ่ะซ้ายมือบนพูดไปแล้วเนาะตะกี้ ส่วนล่างสี่ชุดนะคะ ของรัชนกมีสี่คู่ หกศูนย์ หกสอง เก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าสอง ทุกคนแคปไว้เลยนะ อ่ะภาพแรกบนภาพสองล่าง สองภาพนี้เป็นสรุปนะของรัชนกมีโชค สิบหก กันยายน ส่วนเงินเทวดางวดที่แล้วไม่เข้านะคะ สัญจรไม่เข้า อ่ะ ขออนุญาตนำเสนอ สิบหก เลยแล้วกันเนาะ วิ่งบนให้สองนะคะ เด่น ห้า หก สอง หก สอง ห้า หก ห้า สอง สามตัว สอง แปด ห้า สี่ หก สอง สี่ แปด เก้า แล้วก็ หก สอง ห้า วิ่งล่าง ห้า นะคะ เด่น ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ กันบนล่าง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด หก สอง แล้วก็ แปด สอง นะคะ แนวทางเงินเทวดา ต่อด้วยอาจารย์เสือ อาจารย์เสืองวดสัญจรตราดหนึ่งกันยายนไม่เข้า แม่ศรีนวลเช็คให้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไม่ขึ้นโชว์งวดเก่าดูงวด สิบหก กันยาเลยแล้วกันนะคะ ดูวันที่ด้วยนะ ภาพนี้ สิบหก กันยานะจ๊ะ อ่ะ ดูภาพที่ถือกระทงเด่น หก แล้วก็ ศูนย์ จับคู่ หก สอง หก สาม หก สี่ หก เก้า นะคะ เน้นที่ หก ห้า สามตัว สี่ ห้า หก คัดไทยเสือคำนวณเลข สามตัว สอง สาม หก จับคู่ สอง สาม สอง หก แล้วก็ สาม หก ไทยนะ บารมีอาจารย์เสือค่ะ
ส่วนเจ๊ฟองเบียร์นะคะ เจ๊ฟองเบียร์งวดหนึ่งกันยานี้รู้สึกว่ามาแค่ตัวเด่นนะ ก็คือหก สามตัวที่ให้มาห้าสองหก เผื่อมีชอบนะ เผื่อคนชอบเอาไปตาเล่งก็น่าจะมีโอกาสได้บนอยู่เนาะ บนมันออกห้าหก แล้วก็ สิบหก กันยายนนะคะ ย้ำว่าที่แอดมินนำเสนออยู่นี้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่ามี YouTube ช่องสองช่องนี่แหละนำเสนอของปลอมไปแล้วเนาะ แต่ว่าแอดมินนำเสนอแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ งวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูดหกค่ะ จับคู่ที่ หกสอง
หกสี่ หกศูนย์ เม็ดเดียว หกเก้า สามตัว สาม หกเก้า สามหกเจ็ด แล้วก็ สี่หกศูนย์ นะคะ โอเคนะสมาชิก หกสอง หกสี่ แล้วก็ หกศูนย์ เม็ดเดียว หกเก้าค่ะ
ส่วนแนวทางล็อกไทยงวดที่แล้วแอดมินแอดมินไม่ได้ save ข้อมูลเก็บไว้นะแล้วก็เจ้าของแนวทางเหมือนลบแนวทางงวดเก่าทิ้งไปด้วย ก็เลยไม่มีงวดเก่าเทียบให้ขออนุญาตนำเสนอ สิบหก กันยาแล้วกันเนาะทุกคนล็อกไทยนะคะ ล็อกไทยเด้อ อ่ะให้วิ่งรูด ห้า จับคู่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ สามตัว ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าหก เก้าห้าสี่ แล้วก็ เก้าห้าหก นะคะ แนวทางล็อกไทยค่ะ
อ่ะก่อนที่จะไปดูมาตัวคร่าแอดมินนำเสนอเป็นชุดเต็มนะคะ มาตัวคร่ากับนอนหนูรู้เรื่องคนเดียวกันนะคะทุกคน ต้นงวดจะปล่อยชุดเต็มมาก่อนนะคะ ซึ่งงวด หนึ่ง กันยายนล่างออก สามหนึ่ง ไม่เข้านะจ๊ะ โอเคเนาะ เอ๊ะ ชุดเต็มทุกคน ห้าสามหก สามตัวบน สามห้าหก นะ ตืดๆนะ หนึ่ง กันยายนนะคะ แอนนอหนูรู้เรื่องตืดๆนะคะ เข้าตืดๆนะ โอเคเนาะ แล้วก็ สิบหก กันยายน สามตัวชุดเต็ม เก้า ห้า แปด เก้า หก แปด หก เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า หก สาม แปด ห้า สาม แล้วก็ ศูนย์ ห้า แปด นะคะ อันนี้ สาม ตัวชุดเต็ม ล่างเจ้าของแนวทางเน้นให้ที่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า เก้า มี สี่ คู่นะคะ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด แล้วก็ ห้าเก้าค่ะ
ส่วนเลขเด่นนะคะของแอดนโนรู้เรื่องหรือว่ามาตัวคราล้านเปิดนะคะ งวดสัญจรเมืองตราดหนึ่งกันยายน ให้เจ็ดแล้วก็หก หกมาบนบนออกห้า หกก็เข้า แนวทางนี้นะเซอร์ไพรส์สุดๆคือ คนถามหาเยอะมาก คนรอเยอะมากนะ เราก็จะได้ชมคืนก่อนวันออกผลรัฐบาลไทยนะ เพราะว่าเจ้าของแนวทางปล่อยมาช่วงกลางคืนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะสมาชิก อ่ะ ใครที่ดู YouTube แม่ศรีนวล Channel แน่นอนนะคะ ได้เห็นก่อนเพื่อนเพราะว่าลงเร็วนะคะ อาจจะมีช่องอื่นที่ลงเร็วกว่าแอดมินก็ได้เนาะ แต่ว่าแอดมินก็ว่าแอดมินลงเร็วอยู่นะ อ่ะ ฝากพิจารณาด้วยนะคะ ส่วนมาตัวคร่าล้านเปอร์ งวดวันที่ สิบหก กันยายนเลขตัวเด่นนะคะคือเด่น เก้า แล้วก็เด่น แปด ค่ะ มาตัวคร่าล้านเปอร์ สิบหก กันยายน เด่น เก้า แล้วก็เด่น แปด สูตรเลขเด่นของมาตัวคร่าล้านเปอร์สถิติดีมากๆเลยนะคะ หลากหลายท่านเนาะก็ดูจากตัวเด่นนะคะ แล้วก็ไปหาตัวจับคู่เอานะทุกคนเนาะ เก้า แล้วก็แปด นะ แม่ศรีนวลฝากพิจารณาเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่รอมาตัวคร่าล้านเปอร์นะคะ อ่ะทุกคนอันนี้แนวทางใบเขียว ใบเขียวคำนวณสูตรใหม่ อันนี้มีสมาชิกให้แอดมินไปหามานำเสนอเนาะ ซึ่งว่าที่แล้วแอดมินก็เห็นข้อมูลอยู่นะคะ ก็มาบนเนาะเป็นตัวกลับ
บนออกห้าหกเขาให้หกห้าตัวเลขมีสี่คู่เองนะคะมันน้อยหางดีทุกคนวันนี้ก็เลยเอามาฝากเนาะ อ่ะศูนย์เจ็ดสามศูนย์สามสองแล้วก็เจ็ดห้านะมีสี่คู่ใบเขียวศูนย์เจ็ดสามศูนย์สามสองแล้วก็เจ็ดห้าตัวเลขสามสองนี้ปิดไปแล้วนะเป็นเลขลำดับนายกรัฐมนตรีนะคะคุณอนุทินชาญวีรกุลอ่ะยังไงให้มินฝากพิจารณาใบเขียวด้วยจ้า